ญาญ่าเผยเหตุอยากท้องพร้อมคิมเบอร์ลี่งงทำไมโดงกันไม่ได้ลั่นจะให้ลูกเป็นแฟนกัน หลังจากที่เพื่อนสาวคนสนิทคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาเผยว่าอยากท้องพร้อมญาญ่าอุรัสยา แต่ไม่ขอโดงด้วยเพราะสงสารลูกล่าสุด เมื่อยาย่าในฐานะ mentor ของรายการ CHUNG Asia ซีซั่น2ที่ไอคอนสยามภาคก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ที่คิมออกมาเล่าว่าอยากท้องพร้อมกับญาญ่าเคยคุยกันจริงๆรู้สึกว่าเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้แต่งในแก๊งก็เลยรู้สึกว่าตกเทรนนิดหน่อย เลยคิดว่าถ้าได้ก็ดีไม่อยากสันโดษคนเดียวที่ยังไม่ได้ท้องแต่ว่ายังไม่พร้อม อารมณ์ไหนที่มาคุยกันเรื่องนี้ เอาจริงๆมันคือคำถามที่ทุกคนถามในทุกที่ที่ไปเมื่อไรจะมีน้องส่วนเรื่องนี้ ก็คุยกับณเดชน์เรื่อยๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่เราตอบกันไม่ได้ แสดงว่าตอนคุยกับคิมก็คือเหมือนมีภาพว่าเราจะได้ไปเดินซื้อของเด็กด้วยกัน มีค่ะแต่ว่าย่ากับณเดชน์ไม่ได้ตกลงกันว่าเมื่อไหร่ ไม่ติดใช่ไหมถ้าเกิดแต่งต้นปีหน้าแล้วท้องกลางปี แต่หนูไม่ได้แต่งต้นปีหน้านะหนูแต่งเกือบกลางปี เพื่อนเขาออกตัวเลยนะว่า จะไม่ให้ลูกมาโดงกัน ทำไมละทำไมโดงกันไม่ได้ละเขาบอกสงสารลูก ฮะคอยดูนะฉันจะจับลูกพวกเราให้เป็นแฟนกันจะให้โดงกันคอยดูซื้อบ้านติดกันเลยญาญ่าเผยเหตุอยากท้องพร้อมคิมเบอร์ลี่งงทำไมโดงกันไม่ได้ลั่นจะให้ลูกเป็นแฟนกัน หลังจากที่เพื่อนสาวคนสนิทคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาเผยว่าอยากท้องพร้อมญาญ่าอุรัสยา แต่ไม่ขอโดงด้วยเพราะสงสารลูกล่าสุด เมื่อยาย่าในฐานะ mentor ของรายการ CHUNG Asia ซีซั่น2ที่ไอคอนสยามภาคก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ที่คิมออกมาเล่าว่าอยากท้องพร้อมกับญาญ่าเคยคุยกันจริงๆรู้สึกว่าเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้แต่งในแก๊งก็เลยรู้สึกว่าตกเทรนนิดหน่อย เลยคิดว่าถ้าได้ก็ดีไม่อยากสันโดษคนเดียวที่ยังไม่ได้ท้องแต่ว่ายังไม่พร้อม อารมณ์ไหนที่มาคุยกันเรื่องนี้ เอาจริงๆมันคือคำถามที่ทุกคนถามในทุกที่ที่ไปเมื่อไรจะมีน้องส่วนเรื่องนี้ ก็คุยกับณเดชน์เรื่อยๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่เราตอบกันไม่ได้ แสดงว่าตอนคุยกับคิมก็คือเหมือนมีภาพว่าเราจะได้ไปเดินซื้อของเด็กด้วยกัน มีค่ะแต่ว่าย่ากับณเดชน์ไม่ได้ตกลงกันว่าเมื่อไหร่ ไม่ติดใช่ไหมถ้าเกิดแต่งต้นปีหน้าแล้วท้องกลางปี แต่หนูไม่ได้แต่งต้นปีหน้านะหนูแต่งเกือบกลางปี เพื่อนเขาออกตัวเลยนะว่า จะไม่ให้ลูกมาโดงกัน ทำไมละทำไมโดงกันไม่ได้ละเขาบอกสงสารลูก ฮะคอยดูนะฉันจะจับลูกพวกเราให้เป็นแฟนกันจะให้โดงกันคอยดูซื้อบ้านติดกันเลย